สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพอดีมี เพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่า มีรถรุ่นไหนบ้างที่ผ่อนไม่แพงนะครับแล้วก็ ราคารถไม่สูงนะครับก็คือบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีงบในการผ่อนหรือในการซื้อที่ไม่ได้สูงมากแต่ก็ อยากได้เป็นรถป้ายแดงด้วยเพราะว่าเรื่องของการดูแลรักษาการซ่อมบำรุงที่ค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็รักษาง่ายนะครับไม่ต้องไปวัดดวงหรือลุ้นเหมือนซื้อรถมือสองนะครับอันนี้เราก็จะมีแนะนำในรุ่นของ เซเลลิโอ นะครับเซเลโอเนี่ยจะเป็นรถ น้องเล็กสุดของเรานะครับเป็น 1000 cc 3 สูบนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่เกียร์ manual ก็คือตัว GA นะครับ 338,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีเป็นออโต้นะครับสตาร์ทเริ่มต้นที่ GL นะครับ 416,000 บาทนะครับมีโปรโมชั่นแนะนำนะครับก็คือฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเอา0 บาท นะครับหรือ ออกรถนะครับใช้งบประมาณ 19,900 บาทนะครับเช่าซื้อคนเดียวยกเว้นคนค้ำแต่ยกเว้นคนค้ำนี้ต้องอายุงาน 1 ปีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะครับทั้งนี้ก็ถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ได้รถป้ายแดงผ่อนเหมือนมือ 2 แต่การรับประกันการใช้งานเหมือนมือหนึ่งทุกอย่างเพราะเป็นรถป้ายแดงครับสนใจสอบถามเข้ามานะครับสวัสดีครับ